รถด่วน76นะครับช้า70นาทีนะครับ มาแล้วครับ รถด่วน76มาแล้วความเร็ว100นะวันนี้อยู่สูงหน่อย โอ้รถใหม่มีรถใหม่โอ้ไม่บิดเอ้ย มีวีด K3 นะครับแต่ทำไม ดังบีดเดิมสักงั้นเลย วีด K3 ติดอยู่บนหัวไม่ดังนะครับ โอ้แต่วีดเดิมก็ดังเหมือนกันนะครับ มาแล้วครับรถด่วน76นะครับ บ่ายโมง54นะครับขบวน75ช้า 5 นาทีนะครับ วันนี้ ไม่มีรถสินค้าเลยนะครับ ดูว่า532จะออกเร็วหรือเปล่าถ้า532ออก ช้าก็จบเลย553ช้า300กว่านะมาถึงน่าจะ 2 ทุ่มเอ้าหวีด ดูเสียงหวีดดิ ทำไมหวีดมันแปลกๆเนี่ย ความเร็ว100น่ะ โอ้ โอ้ พอรอเพิ่งนึกได้ หวีดแปลกๆนะครับออกปากเดียวด้วยนะ ไปเร็วมากนะครับ รถด่วน76นะครับ 11:03 ฟ้า37นะครับ ช้า40นะวันนี้ช้า40พอ วันนี้รถสินค้าไม่มีนะครับรถมันน้อยนะครับก็เลยมา ได้แต่ขบวนเดิมหน่อยนะครับ เพราะว่ารถน้อยนะครับ รถสินค้าก็ไม่มีนะมี55ขบวนเดียวที่ไปเมื่อเช้าช่วง7 โมง ก็ไม่ได้มาถ่าย ก็ต้องมาถ่ายช่วงสายช่วง76นะครับ เดี๋ยว434ออกมาด้วยโอ้โอ้ เอ้ยเอ้ย โอ้ หวีดแทบไม่ได้ยินเลยลูกพี่โอ้โห หวีดเดิมหน่อยวันนี้ความเร็วประมาณ90เองนะเนี่ยผมเท่าที่ผมดูเนี่ย เพราะว่าผมเคยมาถ่ายเมื่อวานก็ความเร็ว100ก็ไปเร็วกว่านี้นะ โอ้โห ไปแล้วครับ76วันนี้ความเร็ว90นะวันนี้ จอดสถานีเอ้ยจอดป้ายอยู่รถนะครับ2คันวันนี้ รถน้อยจริงนะครับช่วงนี้โอ้มีผู้โดยสารด้วย โอ้โห ที่ผู้ใหญ่ก็ฟ้ามืดนะ โอ้ดังมากท่อ โอ้โหเร่งสุดแล้ว เคลื่อนตัวมาได้ประมาณ 3-4 เมตรเร่งสุดเลยนะ เร่งโหดจริงๆ โอ้เสียงไอ้นี้มันขูดรางแสบหูเลย มันลงรอบต่ำเร็วนะเพราะว่า มันลงเนินนะครับ อุ้ยเมื่อวาน1023ลงแล้วนะ47 1033นะครับ เอ้ย1033ยังไม่ลงรอบต่ำเลย เมื่อวาน1023ลงรอบต่ำแล้วนะครับ เอ๊ะมีอะไรอ่ะ ผมก็รอโบกมือด้วยเมื่อกี้ผมก็รอนั่งอยู่ฝั่งช่างเครื่อง 11:39นะครับขบวน76นะครับวันนี้ช้า42นาทีนะครับ76ครับ76วันนี้76มาแล้ว วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ถ่าย75หรือเปล่านะ7ไม่รู้ว่าจะมา5คันหรือเปล่านะครับ มาแล้วมาแล้ว อุ้ย โอ้วันนี้ความเร็ว100เลยเนี่ย นี่ ไอ้ โอ้โห โอ้ยรอมือทักทายเลยผมรออารมณ์ดีนะครับ นี่ไปแล้ว76นะครับ ช้า40ความเร็ว100เลยวิ่งอย่างเร็วเลย ไปแล้วครับ ตอนนี้เที่ยง บ่าย 2:10นะครับบ่าย 2:10ขบวน75ช้า21นาทีนะครับ ได้ยินแต่เสียงหวีดยังไม่เห็นรถ วันนี้วันที่9เดี๋ยวดูว่า75จะมากี่คัน นะครับ วันนี้วันที่9เดี๋ยวรอดู มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราดูว่ามากี่คันนะครับ รอดูนะครับ ว่าเขาจะสำรองรถมาวันหยุดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ไหลลงเนินมาแล้วนะครับ โอ้โหมองไม่เห็นเลยนะเพราะต้องมองจากกล้องนะครับ เอาเปิดหวีดแล้วโอ้โห ลั่นมาแต่ไกลเลย ไอ้ ยาวไหม เอ๊มองดูเหมือนเท่าเดิมนะ เท่าเดิมครับผม นี่ เฮ้ย ผู้โดยสารเต็มเลยนะครับ4 คันแต่ไม่มียืนนะครับแต่เต็ม75เนี่ยผู้โดยสารเยอะจริงๆ บอกรอเปิดหวีดด้วยนะแม่ผ่านไปความเร็ว100นะครับ 11:46 นะครับขบวน76นะครับช้า50นะครับวันนี้ช้าไม่เยอะ โอ้ยแต่ก็เยอะอยู่นะ76นะครับ76อ๋อวันนี้มี556ด้วยนะครับมีขบวน556ด้วยแต่ไม่แน่ใจว่า จะออกบัวใหญ่ตอนไหนนะครับ ถึงบัวใหญ่ประมาณน่าจะเที่ยงนะ อาจจะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะจอด ดับเครื่องหรือว่าเขาจะออกเลยนะครับ ต้องรอดูนะครับ มี553ด้วยอุ้ย ซิ่งซิ่ง โอ้ ซิ่งซิ่งซิ่ง ความเร็ว100นะครับวันนี้ หวีดมันไม่ค่อยดังเนาะ76นะครับไปแล้วครับขบวน76 บ่ายโมง59นะครับ ขบวน75นะครับผมนึกว่า56จะมาหลีก75อยู่หนองพวง56ยังไม่ออกเลยนะครับ56ยังจอดอยู่ไอ้บัวใหญ่อยู่นะครับ53ตามหลัง439มานะครับ แดดร้อนจริงๆครับดูดิดูผมลงทุนมาถ่ายดิ นี่ที่เห็นแดดนี่คือไม่ใช่แดดธรรมดานะคือมันคือแดดร้อนๆเลยนะครับ อุณหภูมิก็36 37นะครับ แดดร้อนๆเลยเนี่ย ผมมาถ่ายเนี่ยแต่ผมมีร่มอยู่นะครับกลางร่มอยู่เอ๊ะใครอยู่สถานีป้ายอยู่รถวะน่ะ7โอ้โห75นะครับไอ้ นี่ วันนี้มา4คันนะแต่คนก็เต็มนะครับ คนเต็มหมดเลย รอเปิดหวีดโบกมือด้วยนะครับ ไปแล้ว75 11:42นะขบวน76ช้า44นาทีนะครับ วันที่11นะวันนี้
ช้า44 นาทีครับ อะไร
ดังๆ
อย่าลืมบอกเวลา
ดังๆบอกดังๆ พูดดังๆนั่นแหละ
ช้า 44 นาทีครับ ขบวน76
นี่ครับ น้องมาถ่ายด้วยเอาละ ขบวนอะไรนะ
ขบวน76
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย บวช76นะครับ ความเร็ว100วันดำปี
ดำแล้วครับ
โอ้โห โบกมือนั่นแหละ โอ้โห ไปแล้ว โอ้โห บอกกันรอโบกมือทักทายด้วย โอ้ควันดำเลยอ่ะ ความเร็ว100นะครับ ไปแล้วครับ76เที่ยง41นะขบวน
ขบวน41
ท้องถิ่น
ขบวนท้องถิ่น434มาแล้วขบวน434
434นะครับ ตามเวลานะครับ เร่งมาแล้ว วันนี้ไม่มีรถสินค้านะครับก็เลย ได้มาถ่าย 434นะอาจจะมาถ่าย4ขบวนนะ
แล้ว
แล้วก็75แล้วก็439นี่แหละ วันนี้553หยุดนะวันนี้ยกเลิกนะครับ
434
สำหรับ553นะครับ
แล้ว
เมื่อวาน54ก็ออก
วัน
ช้าแล้วก็หันครึ่งด้วยนะเมื่อวาน2คันครับเอ้ย
ตามกันมา
เอ้ย โอ้โห นี่ โอ้โหพอกรอโบกมือทักทายด้วย เสียงหวีดของ1043นะครับ นี่ครับ ผ่านสะพานไปแล้ว เดี๋ยวขบวนต่อไปดู75นะครับ วันนี้วันที่11เขาไม่สำรองนะเขาไม่สำรองที่นั่งมาเลยอาจจะสำรอง11 12ก็ได้เดี๋ยวต้องรอดู75มีคนลงไหมมีผู้โดยสารนะครับนะเห็นไหม เขาก็จะไปตลาดนะมีผู้โดยสารไปตลาด เนี่ยมีคนมารับด้วยโอ้ข้าวสาร
ข้าวสารก็มี
มีผู้โดยสารขึ้นลงแทบทุกวันเลยนะครับสำหรับป้ายหยุดรถ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตลาดนะครับใกล้บัวใหญ่ก็สามารถนั่ง433แล้วก็ กลับ434ได้เลยนะครับ โอ้โห
คนโคตรเยอะเลย
คนเยอะนะเนาะ โอ้
เยอะมาก
วันนี้การโดยสารล่าช้านะครับรถช้าประมาณ2 นาทีนะครับ
ออกแล้ว434
โอ้คนน่าจะ 6-7 คนได้มั้งน่ะ นี่ถือว่าเยอะนะเนี่ยสำหรับ
วีด
ป้ายหยุดรถเล็กๆ
434ออกแล้ว
ไปแล้วครับ434ช่วงเย็นนะครับ
ออกวีดแล้ว โอ้โห ขึ้นแล้ว
เสียงอย่างนี้1023ป่ะเนี่ย เร่งมาแล้วดูว่า1033เนี่ยโอ้โห เอาละ เห็นมีวัวตรงนี้ด้วย ไม่รู้เขาเปิดบีดใส่อะไร มาแล้วครับ2 คัน 47 1033เนี่ย1033ยังไม่ลงรอบต่ำเลยนะครับ แต่1023มาลงเร็วมากนี่ขนาดเร่งลงเนินแล้วเนี่ย นะครับเดี๋ยวมีขบวน560นะประมาณช่วง 6:30 หรือเกือบทุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวอาจถ้าไม่มืดอาจจะได้ออกมาถ่าย ผ่อนจอดป้ายอยู่รถต่อไป 11:52 นะขบวน76ช้า52นะครับ52นาทีนะครับ76ครับ76ก็ไม่บีดดังอย่างนี้วะเนี่ย76กลับแล้ว554อาจจะไม่ได้ถ่ายนะกับ56เพราะผมจะไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วนะครับเอ้ย เร็วเร็ว เร็วมากโอ้โห เร็วจีครับผม โอ้โหหวีดทำไมมันดังอย่างเงี้ยมันเพี้ยนหรือว่าหวีด อะไรอ่ะ โอ้ดูเสียงดิ หวีดเพี้ยนหรือว่าหวีดอะไรเนี่ย ทำเวลาคืนนะ76นะครับ